กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเรานะครับ คัดสรรอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 64 นะครับ เสือตกถังสำหรับนักวิ่งนะครับ มือหนักนะครับ วิ่ง 4 ลูด 4 เลยนะครับ ลองนะครับให้หลัก 2 หลัก 8 เน้นสุดนะครับ 40 41 43 45 46 นะครับ 2 ตัวบนล่างนะครับ 20 21 23 25 26 80 81 83 85 86 นะครับ บนล่างนะครับ 3 ตัวทองนะครับ 340 341 343 345 346 เน้นนะครับ 341 341 เน้นนะครับ ระวังเบิ้ลตัวแสบนะครับ 22 44 88 นะครับ อาจารย์พลนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ โชคลาภวาสนานะครับ เทพเลขเด็ดนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 64 นะครับ บนนะครับเด่นนะครับให้หลัก 4 หลัก 5 หลัก 9 หลัก 0 นะครับ 40 42 48 02 08 นะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 142 348 702 908 นะครับ ล่างเน้นนะครับ ให้หลัก 1 หลัก 3 หลัก 6 หลัก 9 นะครับ 69 60 65 90 95 นะครับ เน้น 69 นะครับ เทพเลขเด็ดนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ฟันธงตัวเดียวนะครับ นักวิ่งนะครับ งวดอยู่ที่ 1 เมษายน 64 นะครับ บนนะครับ วิ่ง 3 ลูด 3 เลยนะครับ ล่างนะครับ เด่น 8 วิ่ง 8 ลูด 8 เลยนะครับ ตัวเดียวนะครับ ฟันธงนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ โชคดีมีตังใช้ร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลใหญ่กันงวดนี้เยอะๆนะครับ ท่านผู้ชม 1 เมษายนนี้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กราบสวัสดีครับ